สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดตัวการ์ตูนอะไรดี เอา ตัวการ์ตูนจากพระอภัยมณีเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัว พระเจ้าตานะครับ พระเจ้าตา พระเจ้าตาอันดับแรกนะครับ เราจะ วาดในส่วนของ คิ้วของพระเจ้าตาก่อนนะครับ เราจะวาดแบบนี้ เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ นี่เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับสองข้าง แล้วก็เป็นตาเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็ จมูกนะครับ จมูกพระเจ้าตา จมูกยาวๆหน่อย แล้วก็ เป็นหนวดนะครับ ปากพระเจ้าตานะครับ เป็นปากยิ้มยิ้ม เสร็จแล้วก็ เป็นโครงหน้านะครับ แต่โครงหน้าตรงนี้เป็นโครงหน้าที่ จะมีหนวดเคราเพิ่มออกมานะครับ หนวดของพระเจ้าตาก็จะยาวๆ เพราะว่าเป็นฤๅษีนะครับ อยู่ในป่าไม่ได้ตัดผม ก็จะเป็นหนวดยาวๆนะครับ เหมือนซันตาคลอสเลยนะครับ แล้วก็จะมี หมวกที่สูงขึ้นไปนะครับ เป็น คล้ายๆกับเอาหนังสัตว์มาพันเป็นหมวกนะครับ ก็จะมีลวดลายของ เสือ นะครับ แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าตามีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ เพราะว่า สามารถฆ่าเสือแล้วเอาหนังเสือมานุ่งห่มได้นะครับ แล้วก็ พระเจ้าตาก็จะมีเสื้อยาวๆลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นหนังเสือเหมือนกันนะครับ เราก็วาดลายเสือลงไป ถ้าพระเจ้าตายังอยู่ในประเทศไทยในยุคนี้นะครับ พระเจ้าตาจะถูก จับข้อหาทารุณสัตว์นะครับ แล้วก็รองเท้าพระเจ้าตานะครับ วาดเท้าใหญ่ๆเลย เป็นไงครับวาด ยากไหมเอ่ยสำหรับพระเจ้าตา เสร็จแล้วก็เป็นมือนะครับมือโผล่ออกมาปุ๊บ มือโผล่ออกมา กำมือนะครับข้างนี้ มีปลอกแขนด้วยนะครับ เป็นลายเสือเหมือนกันนะครับ มือข้างนี้ก็จะเป็นกำมืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะวาดเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีนิ้วโป้งโผล่ออกมาเสร็จแล้วก็มีแขนเข้าไปนิดหนึ่ง แล้วก็แบ่งนิ้วนะครับตรงนี้ต้องเป็น4นิ้วนะครับอย่าเป็น5นะครับเพราะไม่งั้น พอรวมนิ้วโป้งตรงนี้ลงไปมันจะกลายเป็น6นิ้วนะครับ แล้วก็ ไม้เท้าของพระเจ้าตานะครับเป็นไม้เท้าวิเศษ หงิกหงิกงองอหน่อยนะครับ ปึ๊บนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับพระเจ้าตา ฤๅษีนะครับฤๅษีพระเจ้าตาจาก ก็เราจะสามารถพบเห็นได้ใน วรรณคดีเรื่องต่างๆนะครับฤๅษีแต่ถ้าเป็น ใน เรื่องพระอภัยมณีก็จะเป็น พระเจ้าตาที่คอยมาปราบผีเสื้อสมุทรนะครับ ดูตัวเล็กไปอีกแล้ว รู้สึกว่าจริงๆวาดไม่เล็กนะครับแต่ว่าตั้งกล้องไกลไปนิดนึง ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ถ้าน้องๆอยากได้รูปที่วาดยากกว่านี้ก็อาจจะต้องร่างดินสอนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องวาดใน คลิปถัดๆไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ